ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการใหม่ของผมครับ รายการหาบ้านให้ you จะเป็นรายการที่ช่วยทุกคนมองหาบ้านที่เหมาะกับตัวเองครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปแรกผมมีน้องคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของบริษัทเอเจนซี่โฆษณา ต้องการหาบ้านในเมืองในงบประมาณราวๆสักแถว 30 ล้านบาทครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเขาไปดูบ้านด้วยกันครับ อ้อน้องเขามาแล้วครับ เดี๋ยวไปด้วยกันเลยครับ โอเค
สวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีครับน้องยูพร้อมยังครับไปกันเลยไหม
สวัสดีครับ พร้อมแล้วครับเดี๋ยวก่อนพี่จะไม่แนะนำผมซะหน่อยเหรอครับ
อ๋อขอโทษครับผมลืม ทุกคนครับนี่คือน้องยูครับกตัญญูสว่างศรียูก็ทำอะไรหลายอย่างมากครับ
<laughs>
ทั้งเอเจนซี่โฆษณาทำอีเวนต์ทำ stand-up comedy และทำรายการกตัญญู Tonight ที่อยากให้ทุกคนไป subscribe กันนะครับ พอใจยังครับมึง
พอใจครับ
งั้นเชิญขึ้นรถครับ
ครับผม
ไปกันเลย ยูโครงการที่ผมจะพายูไปดูอะ
ครับ
ผมคิดมาเยอะมากเลยว่าจะพายูไปดูที่ไหน
อืม
แต่พอนึกถึงว่ายูทำงานเอเจนซี่ยูต้องเป็น connect พื้นที่อยู่ 2 จุดนะ จุดแรกก็คือ ยูต้องไปดูพวก production house พวกอะไรต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ทาวน์อินทาวน์ใช่ไหม
ครับ
ต้องเดินทางไปทาวน์อินทาวน์สะดวก ไปเหม่งจ๋ายไปรัชดาสะดวก
อืม
กับอีกโซนหนึ่งก็คือต้องไปหาลูกค้า
อืม
ลูกค้าอยู่ส่วนมากอยู่สุขุมวิทรัชดาอโศกอะไรพวกนี้ที่เป็นบริษัทต่างๆ อยู่จะเดินทางไปก็จะดูเดินทางง่าย
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าผมจะพายูไปดูโครงการระหว่าง2โซนนี้ แล้วก็เดินทางไปมาสะดวก
อ่า ครับครับ
ชื่อโครงการ Artale อโศกพระราม9นะของอนันดา
ครับ
โครงการนี้จริงๆผมเคยทำรีวิวไปแล้ว แต่มันจะมีบ้านหลังหนึ่งที่ผมยังไม่เคยพาใครไปดูเลย มันน่าจะเหมาะกับยูอยู่ใน budget ที่ยูหาเลย
ครับ
ประมาณแถวๆ30 ล้านประมาณนี้ ทำเลโครงการที่จะพามาดูอ่ะมันอยู่พระราม9ซอย13นะ
ครับ
คือปากซอยก็จะมีตึก KPN เนอะเป็นอาคารสำนักงานเป็นอะไรพวกนี้
ครับ
แล้วเวลาเราออกจากซอยพระราม9ซอย13อ่ะเจอถนนพระราม9เราสามารถเลี้ยวขวา
อืม
แล้วก็เข้าเอกมัยไปทองหล่ออะไรพวกนี้ได้ง่าย ๆ เลย ส่วนเวลายูจะเดินทางไปอโศก
อืม
ยูก็แค่ออกพระราม9แล้วก็วิ่งไปอโศกได้เลยมันใกล้
อืม
เราสามารถไปโครงการโดยที่ไม่ต้องใช้เส้นพระราม9ได้ ก็คือวิ่งมาทางรัชดาเหม่งจ๋ายแล้วก็มาทะลุด้านในของซอย 13 ได้
อืม
เพราะซอย 13 เนี่ยมันเชื่อมระหว่างถนนพระราม 9 กับถนนที่อยู่ด้านหลังที่วิ่งมาเชื่อมเหม่งจ๋ายได้ด้วย
อ่าออกได้หลายทางจริงๆ
ใช่ออกได้หลายทางดังนั้นลูกค้ายูหรือคนที่ยูต้องการติดต่อที่อยู่เส้นรัชดายูวิ่งไปติดต่อได้ตลอดเส้นแบบง่าย
ครับ ครับ
ๆ เลยอยู่อันเนี้ยใกล้ถึงโครงการละเดี๋ยวเราขับรถเข้าไปดูกัน
อืม ได้เลยครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นป้อมหน้ารปภเขานะ
ครับผม
ซึ่งรปภเขาจะดูแลตลอด 24 ชั่วโมง
อืม
ปกติต้องแลกบัตรแต่ว่าเราไม่ต้องแลก เราขอไปแล้ว
โอเค
เข้ามาดูได้เลย ประตูที่นี่จะเป็นประตู 2 ชั้นอยู่
ครับ
ก็คือประตูตรงนี้อันนึงคุมแล้วก็ประตูด้านในอันนึง เวลาเราขับรถเข้ามาเราไม่ได้เจอบ้านเลยเราเจอตัว
อืม
facility ส่วนกลางเขาก่อน มันเป็นการเบรกอารมณ์ เมื่อกี้เราขับรถมาแบบในเมืองโอ้โห
โอ้โหเออเออ
เห็นแต่รถเห็นแต่ตึก
เออ
ซึ่งตรงนี้พอเข้ามาปุ๊บไม่ได้เข้าบ้านเลย แต่จะผ่านพ้วกสวนพวกต้นไม้พวกอะไร
ต้นไม สวน อ่า
ถึงจะเข้าไปในบ้านได้ เดี๋ยวเราเข้าไปจอดรถแล้วเดี๋ยวออกมาดูกัน
ครับ
ก่อนเราจะลงไปเดินดูโครงการกัน ผมขออนุญาต แวะขอบคุณสปอนเซอร์รายการก่อนได้ไหมครับ
อนุญาตครับผม
ขอบคุณมากครับ ทุกคนครับ ดูมาถึงตอนนี้ถ้าใครกำลังคิดจะขายรถ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะไปขายที่ไหนที่ไว้ใจได้ ที่นี่เลยครับ ที่คาชัวชัวเขามีบริการรับซื้อรถและรับฝากขายรถพรีเมียม ที่สะดวกจบไวไม่ยุ่งยาก ที่คาชัวชัวไม่มั่วแน่นอนครับ add ไลน์ ID @คาชัวชัวเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ you
มาครับผม
อันนี้
ครับ
จะเล่าให้ you ฟังแบบนี้นะ คือประตูชุดนี้
อืม
เขาจะกั้น ในส่วนของคนนอกละ
อ้าว
ที่เป็น visitor ไม่ให้เข้าไปด้านใน
อ้าวงี้เข้าไม่ได้ดิวันนี้
เข้าไม่ได้
อ่ะไปงั้นก็สวัสดีครับคุณผู้ชม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
คือเวลาเราเข้ามาซื้อบ้านอะไรต่างๆอ่ะเราต้องติดต่อบอกรปภเขา
ครับ
แล้วก็เขาก็จะมีสำนักงานขายอยู่ตรงนี้
อ่า
ให้เราเข้ามาดูก่อน
โอ้โหสำนักงานสายสวยงาม
แต่ว่า ใช่คือคนนอกเข้ามาจอดได้แค่นี้ลูกบ้านถึงจะเข้าไปได้
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นโครงการดีๆเขาถึงจะทำแบบนี้ให้
โครงการดีๆอ่าอ๋อเพราะว่ามันต้องแบบว่ากันไว้ไม่ให้แบบข้างในก็ต้องทำประตูเพิ่มทำอะไรเพิ่ม
เพราะมันเพิ่มต้นทุนไง ส่วน ใช่ใช่ใช่ส่วนตรงนี้คือจะเป็นส่วนที่เรียกว่า พื้นที่ส่วนกลางหลัก
อืมอืม
ของที่นี่เลยเขาจะแบ่งมาเป็นสองฝั่งฝั่งนี้จะเป็นคลับเฮาส์
อืม สวยงาม
สองชั้นส่วนอีกฝั่งนี้จะเป็นสวน
ครับ
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกัน
อ๋อ
มาจอดรถทีเดียว
ครับ
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไปนั่งเล่นในสวนก็ไปนั่งเล่น
ส่วนเราก็มาเย็นๆตรงนี้
ส่วนเรา <laughs>
<laughs> ปล่อยคนแก่ไปตากแดดตรงนู้น
เราว่ายน้ำเงี้ยเราออกกำลังกายอะไรตรงนู้นได้ตรงนี้ปัจจุบันเป็นสำนักงานขายอยู่
<laughs> อ่า
เวลา you จะซื้อ you ก็มาซื้อที่นี่แหละเขาจะมีน้องเซลล์นั่งประจำอยู่ตลอด
ครับ อ่า
พอสำนักงานขายเขาขายหมดเขาย้ายออกไปตรงนี้จะกลายเป็นล็อบบี้ให้ลูกบ้านนั่ง
ครับ อ๋อดีไซน์สวยแค่ไหนยังไงก็ต้องมีเจิม
<laughs> ใช่ บางที่มีปลาปักเป้าด้วยปลาปักเป้าแขวนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่ก็เป็นสิริมงคลนะสำหรับการขาย
ใช่แล้ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวสระว่ายน้ำ
ครับ
คือแล้วก็มีพวกรั้วต้นไม้มีอะไรต่างๆอยู่ด้านข้างเวลาเราผ่านไปผ่านมาจะได้มองไม่เห็น แล้วก็มีที่แช่น้ำเป็นจากุชิพูลอยู่ตรงนี้ด้วยส่วนพื้นที่ชั้น2อ่ะเวลาจะขึ้นน่ะเขามีลิฟต์ให้ขึ้นนะตรงนี้แต่
อืม อ่า ผมขึ้นลิฟต์เลย
ผมไม่ให้คุณขึ้นครับผมให้คุณเดินขึ้นบันไดครับ
อ้าวทำไม โอ้ โหไม่โอ้โห
เเดิน
โอ้โหอ๋อ
บันไดก็สวยครับ
บันไดสวยงามนะเป็นบันไดวน
มาอยู่ขึ้นมา
โอ้โห
ชั้น2เนี่ยเขาก็จะมี
ครับ
Facility แยกซ้ายขวาอยู่
ครับผม
ฝั่งนู้นจะ active หน่อยอันนั้นก็จะเป็นฟิตเนส
ฟิตเนสออกกำลังกาย
แล้วก็จะมีห้องเด็ก
ครับเด็กเล็กก็คือเข้ามาฟิตเนสได้แล้วผู้ใหญ่ก็มานั่งรอเด็กเล็กฟิตเนส
ไม่ใช่เด็กเล็กก็อยู่ห้องเด็กเล็กสิ
<laughs> เอาโอเค
ส่วนเราก็เข้าห้องฟิตเนสไป
เอาออกกำลังกายไป
คนแก่ก็อยู่ในสวน
คนแก่อยู่ในสวน
ส่วนทางฝั่งนี้ก็จะเป็นห้อง
รอไป
meeting
ทำงานได้ประชุมพูดคุย
เนี่ยนั่งทำงาน เวลาคณะกรรมการหมู่บ้านจะมาประชุมก็มีห้องประชุมของเขา
กับ อ่า
แยกต่างหากนั่งให้ใช้งานตรงนี้ได้
แอบ
อยู่
ครับ
พื้นที่ส่วนกลางของโครงการทุกโครงการอะเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะโครงการในเมืองไง
ครับ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาซื้อบ้านชอบดูแต่ราคาบ้านเท่าไหร่
อืม
ไม่ได้ดูว่าจริงๆแล้วส่วนกลางตัวเองได้อะไรบ้าง
อ่า
ทั้งที่พื้นที่ส่วนกลางอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่เราเป็นเจ้าของร่วมนะ
อืม
แปลว่าเวลาเราซื้อเนี่ยสวนเนี่ยเราเป็นเจ้าของร่วมส่วนหนึ่ง
อ้าวเป็นของเรา
เป็นของเรา
อ่า
ส่วนหนึ่ง
<laughs> ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งอ่ะ
แล้วก็อันเนี้ยก็เป็นของเรา
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งดังนั้นเนี่ยมันเป็น
อ๋อ
value ที่สำคัญ
อ๋อ
เพราะว่าราคาที่ดินของโครงการบ้านในเมืองอ่ะมันสูงมาก
ครับ
การที่เราแบบดูแต่ราคาบ้านดูแต่ขนาดของบ้านดูแต่อะไรอย่างเดียวอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่แฟร์เวลาเรามาเปรียบเทียบกัน
อย่างนี้เราสามารถตัดแบ่งส่วนกลางเป็นที่ดินขายเป็นของเราได้ไหม
ได้ครับ
<laughs> ได้ด้วยเหรอ
ในอนาคตสมมุติว่าทุกคนเนี่ยในหมู่บ้าน87หลังเนี่ย
เออ เออ
ลงมติร่วมกันว่าเฮ้ยทุกคนเราไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
เออ
เรามาหั่นพื้นที่ดินตรงเนี้ยเราก็ขายแบ่งกันดีกว่า มันทำได้นะยู ทำได้แล้วเราก็บอกว่าแล้วพวกเราก็ย้ายไปอยู่ลำลูกกากันแล้วเราก็เนี่ยเราก็ประกาศขายเลยแล้วก็เอาที่ดินมาหั่นแล้วทุกคนก็จะได้ส่วนแบ่งของการขายที่ดินนั้นตามสัดส่วนของ
เออ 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 อู้
การเป็นเจ้าของ
นี่แต่นี่คือเรื่องจริงเลย
เรื่องจริง
นี่คือเรื่องจริงแต่ในความเป็นจริงก็คงจะไม่ได้มาตัดส่วนแบ่งขนาดนั้นหรอกแต่ว่าตั้งแต่เริ่มต้นถ้าเรารู้ก่อน
ใช่ ไม่ตัด อืม อืม
ว่าเป็นส่วนของเราด้วย
อืม
ก็จะรู้สึกถึงคุณค่ามากขึ้น
ถูกต้องในอนาคตใครจะไปรู้ที่ดินแปลงนี้มันอาจจะมีมูลค่าแบบสมมุติว่ามันหลักหมื่นล้านล่ะ
เอาไปดิขายดิจะเอาเหลือ
เราขาย <laughs> ว่าอยู่ทำไม
เหลือ ไม่แล้วเรายืนคุยทำไมร้อนๆอ่ะลมเนี่ย
ไปดูบ้านกันไปดูบ้านกันไป
ครับผม
อยู่
ครับ
บ้านของนี่มี87หลัง ทุกหลังเป็น Pool Villa แต่ไม่ได้แปลว่าเป็นสระว่ายน้ำ
ครับ อืม
พูลมันไม่ได้แบบ swimming pool
อ่า
สระนั้นมันอาจจะเป็นแค่สระแบบแช่น้ำผ่อนคลายสบายๆหลังเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นสระเล็กๆพอที่จะให้เราแช่น้ำผ่อนคลายได้
อืม เลี้ยงปลาได้ไหมเลี้ยงปลาคาร์ฟใน Pool Villa
คุณอยากจะเลี้ยงก็เลี้ยงไปครับบ้านคุณครับ
อยากทำอะไรก็ทำ
บ้านของที่เนี่ยจะมีหลาย type หลายแบบ
ครับ
แต่แบบที่ผมจะพา you มาดู
อืม
ก็คือบ้านที่เรียกว่าบ้านแฝดชื่ออาเช่ขนาดของบ้านเนี่ยมันประมาณ335ตารางเมตร
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเหมาะกับการอยู่อาศัยแบบ 3-4 คนสบายๆ
อืม
แต่เวลาพูดถึงบ้านแฝดอะ you จะนึกถึงอะไร
บ้านที่ต้องตัวบ้านเนี่ยติดกันฝั่งหนึ่งต้องตัวติดกัน
ติดกัน ใช่แต่ดูบ้านแฝดของที่นี่
อ่า
บ้านแฝดของที่นี่คือเหมือนเป็นแท่งเป็นแท่งต่างคนต่างอยู่ไม่มีผนังติดกัน
อ้าวนี่เขาหลอกเราเหรอครับ
เขาไม่ได้หลอกเขามีส่วนที่ติดกันอยู่นี่นึง
เออ อ๋อ
อยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นห้องแม่บ้าน
แต่ว่าเขาให้ feeling แบบแยกจากกัน
ให้ feeling แยกจากกันมันไม่ได้แค่ feeling อยู่เพราะว่าเมื่อผนังไม่ติดกันแล้ว
ครับ ความเป็นส่วนตัวก็มากขึ้น
เวลาเราจะแหกปากทำเสียงทำอะไร
เวลาเราจะเอามือชิดผนัง
เอ้ย คือบ้านตัวอย่างของทุกที่มักจะทำแบบนี้
ครับ
คือไม่ได้เอาบ้านจริงใส่รั้วจริงมาแต่เขาจะสร้างความสวยงามโดยการจัดสวนจัดนู่นจัดนี่
อืม
เราเลยไม่เห็นรั้วบ้านจริงแนวรั้วบ้านมันอยู่นี่แหละ
อ่า ครับ
แล้วก็ที่จอดรถก็จอดได้1 2 3 3 คัน
ครับ
ซึ่ง 3 คันเนี่ย significant สำคัญ
เพราะว่า
บ้านในเมืองส่วนใหญ่อะเขาจะจอดรถได้ 2 คัน เพราะว่ามันเปลืองเวลาทำที่จอดรถ3คันหน้าบ้านมันต้อง
โอ้
spare มันต้องกว้างขึ้น
อืม
แล้วมันก็จะเปลืองเนื้อที่ดินในการสร้าง
ครับ
เขาก็เลยมักจะทำออกมาจอดรถได้แค่ 2 คัน
อ่า
แต่บ้านของที่นี่จอดรถได้ 3 คัน
โอ้
ซึ่ง kill pain point ไปหลายอย่าง คุณมีรถ
ครับ
แฟนคุณมีรถ แฟนคุณอีกคนก็มีรถ
เฮ้ยไม่มี มีคนเดียว
<laughs> นั่นแหละ
อาจจะเป็นรถ
เอารถอีกคันหนึ่ง
ให้คุณพ่อคุณแม่อาจจะมีรถที่ชื่นชอบเป็นพิเศษเป็นฟังก์ชัน่
ใช
เป็นรถซาเล้งหนึ่งคัน
โอ้โหซาเล้งอะเหมาะกับมึงละ
<laughs> ไม่อาจจะเป็นรถสวยๆงามๆ
ใช่ที่เราชอบ
อาจจะเป็นรถ sport car เป็นอะไรแบบนี้
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยมันเหมาะกับคนที่มีรสนิยมมีความอยากอยู่อาศัยในเมืองอ่ะแต่สิ่งที่เขาหาไม่ได้คือที่จอดรถ3คันแบบนี้แหละ
อืม
ซึ่งที่นี่จะเริ่มต้นด้วยที่จอดรถ3คันซึ่งถือว่าดี
เยี่ยมเลยครับ
เราไปดูข้างในกัน
ไปดูข้างในกันครับแล้วเข้าไงอะพี่
<laughs> เข้าทางปลั๊กไฟมั้ง <laughs> คือ flow ของการใช้งานของบ้านที่เนี่ยจะแตกต่างไปจาก flow ของการใช้งานของบ้านทั่วไป
โอ้โห
อย่างแรกคือเขาไม่เอาประตูมาไว้ด้านหน้า
ครับ
ทำให้เวลาคนข้างนอกมองเข้ามาไม่เห็นพื้นที่ด้านใน
ส่วนตัวสุด
แล้วก็พอเอาประตูออกไปจากตรงนี้พื้นที่ผนังทางด้านนี้ด้านในมันก็เลยจัดฟังก์ชันได้เต็มเลยไม่ต้องมีประตูส่วนประตูจะย้ายมาอยู่ด้านข้างแทนครับ
ๆ อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อเท่านี้เองเดินมาไม่ไกล
ประตูอยู่ด้านข้าง ซึ่งก็จะมีชายคาอยู่นะเวลาเราเดินออกมาจากที่จอดรถแล้วเปิดประตูเข้าด้านข้างมันก็ไม่ได้ว่าไม่สะดวก
อืม
มันก็สะดวกใช้ได้อยู่
ครับ
รหัสเข้าอะไร
เอ่อ
เขากดตรงนี้ มาเข้ามาอยู่
ป๊าบ
เนี่ยพออยู่เข้ามาอยู่จะเห็นว่า
โอ้
ประตูด้านข้างมันไม่ได้แย่พอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยผนังส่วนตรงนี้ที่เป็นผนังตรงกับที่จอดรถ
ที่บอกว่าจัดฟังก์ชันได้
เราก็มาใส่เป็นผนังขึ้นไปเลย ติดทีวีเลยไป
แต่ไม่อึดอัดเพราะมีฝั่งนี้โล่งเลย
ตรงนี้เขาก็เปิดเป็นกระจกโล่งๆแล้วลากขึ้นไปถึงข้างบนเพราะว่าตรงนี้เขาทำเป็นพื้นที่ double volume มันจะสำคัญกับบ้านที่เป็นบ้านขนาดไม่ใหญ่
ครับ เป็นแนวสูง
ใช่พอเป็นบ้านขนาดแนวไม่ใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเพดานด้านบนมันเตี้ยมันจะทำให้รู้สึกอึดอัดรู้สึกแคบแล้วพอเขาเปิดกระจกแล้วไม่ใช่เป็นแค่กระจกผนังด้านเดียวนะเป็นกระจกเข้ามุมไปด้านนู้นด้วย
ครับ อึดอัด ใช่ ครับ เข้ามุมไปถึงตรงนู้นเลย
มันเลยทำให้บ้านเนี่ยมันดูโปร่งๆ
อ่า
แล้วไอ้พื้นที่ด้านข้างพอมันเป็น Pool Villa ใช่ไหม
อืม
พื้นที่ด้านข้างก็เป็นสระสำหรับเราแช่น้ำได้อะไรต่างๆมันก็เลยมี reflection
อ่า
มันไม่ตัน
ประตูก็เปิดกินข้าวเสร็จก็โดดลงน้ำโดดลงน้ำแล้วก็หิวก็ขึ้นมากินข้าวอีก
เสร็จ โดดลงน้ำ มึงเป็น แมวน้ำเหรอครับ
ใช้ชีวิตแบบว่า
แมวน้ำส่วนด้านนี้จะเห็นว่าเป็นประตู ซึ่ง
นั่นคือประตู
จริงๆแล้วมันคือห้องเก็บของใต้บันได
อ่า
ไม่ใช่เป็นประตูเปิดไปลงจอดรถอะไรนะ
มีห้องเก็บของนี้ก็ดีของไม่รกมีอะไรก็
มีอะไรก็เอาไปยัดไว้ตรงนี้แล้วก็บ้านทุกหลังที่นี่จะมีลิฟต์มีลิฟต์ให้ด้วยเพราะพื้นที่บ้านของที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่สำหรับการใช้งานแนวตั้ง
เก็บเข้าไปตรงนี้ มีลิฟต์ ครับ
เวลา you มาดูบ้านหลังนี้ you จะนึกถึงคอนโดแบบย่อส่วน
อืม
คือทั้งตึกเนี่ยย่อส่วนลงมาให้เหลือแค่นี้
ครับ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางเวลาเราจะขึ้นไปห้องนอนของแต่ละคนก็กดลิฟต์ขึ้นไปห้องแต่ละคน
อืม อืม วาวซ่าเด้อมีลิฟต์นะ
เวลาคิดแบบนี้จะรู้สึกว่ามันไม่แปลก
ทาวน์โฮมขึ้น3ชั้นครึ่งเนี่ยเมื่อยนะ
ก็เมื่อยก็มีลิฟต์ให้ก็ดีแต่แค่เราจะรู้สึกว่าไม่ชิน
เมื่อยนะ หรือสมมติว่าเรามีผู้สูงอายุอยากให้ผู้สูงอายุอยู่ชั้นบนอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็ขึ้นลิฟต์ได้
ก็อยู่ได้ ใช่เพราะว่าจุด pain อย่างหนึ่งของบ้านหลังนี้คือ
ครับ
พื้นที่ชั้นล่างของเขาอ่ะมันไม่มีห้องนอนเว้ย พอมันไม่มีห้องนอนอ่ะผู้สูงอายุอ่ะเขาก็ต้องขึ้นไปอยู่ข้างบน
อ๋อ หรือไม่ก็นอนในลิฟต์ <laughs> ห้องเก็บของตรงนั้น
เฮ้ยนอนห้องเก็บของโอ้เร็วมากให้ผู้สูงอายุนอนห้องเก็บของ
นอนห้องเก็บของเลยใช่ใช่ เออ
โอเคส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร
ครับ
ซึ่งเราจะเห็นว่าไม่มีแดดส่องเข้ามา
ก็ปิดม่านได้
ใช่
ปิดม่านได้แก้ไขได้
ฉลาดมากครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้อง powder room
อันนี้ก็เป็นห้องสำหรับปะแป้ง
ห้อง
powder ใช่ป่ะจริงๆแปลว่าอะไร powder
ถูกแล้วแหละสำหรับแต่งหน้าแต่งอะไรคือล้างไม้ล้างมือ
ความหมายคือความหมาย powder room คือแป้ง
ประมาณนี้ใช่
ก็ไปปะแป้ง
ล้างเนื้อล้างตัวไม่ได้เพราะไม่มีส่วนอาบน้ำ
ครับ
มีส่วนเข้าห้องน้ำได้อย่างเดียวเอาจริงตำแหน่งตรงนี้มันสะดวกสำหรับคนในบ้าน
อืม อ่า
เวลาลงน้ำเวลาอะไรมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวทำนู่นทำนี่ได้
กินอาหารปวดท้องเข้าได้เลย
ใช่แต่แอบคิดนิดนึง <laughs> ว่ามันควรจะไปอยู่หลังบ้านสำหรับบางคนจะชอบให้มันอยู่หลังบ้านมันจะสะดวกในการใช้
เพราะว่ามันต้องเก็บเสียงหน่อยนึง
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นครัวของที่เนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะมันจะมีครัว 2ชุด
ครับ ครับ อืม
ตรงนี้เป็นที่สำหรับแบบทำอะไรเล็กๆน้อยๆไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรพวกนี้อันนี้เป็นตู้เย็นแหละ
ตรงนี้เขาก็แบบว่าปิดมาให้แล้ว
อันนี้คือแบบมันจะได้ดูเรียบร้อยเนียนตาหน่อยเปิดไว้ไม่ต้องปิดมันเย็นมันเย็นดี
อ่า เอาเปิดไว้ จะ <laughs> แอร์เขาก็เย็นอยู่
เย็นดีส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่เก็บของอะไรต่างๆก็เก็บของได้เยอะ
ฝั่งนี้เป็นอะไร อ๋อ ออกมาก็จะเป็นชั้นเก็บเครื่อง
คือเรื่องนี้สำคัญนะอยู่เพราะว่าเวลาเรามีพื้นที่เก็บของเข้าผนังเข้าอะไรเยอะๆมันจะทำให้บ้านไม่รกส่วนตรงนี้จริงๆเป็นพื้นที่หลังบ้านที่ต่อเติมนะ
ต่างๆนะอุปกรณ์ อืม อืม อ๋อ
ก็จะมีประตูกั้นชุดหนึ่งจริงบ้านมันสุดแค่นี้แต่ด้านหลังเนี่ยเป็นส่วนของพื้นที่ต่อเติมเพิ่ม
ครับ ครับ
เพื่อให้มันกลายเป็นครัวอีกชุดหนึ่ง
อ่า
ครัวชุดนี้จะเป็นครัวที่จริงจังละ
มีกลิ่นทำอาหารที่แบบว่าเต็มที่
ใช่ครัวแบบครัวไทยแล้วก็มีตู้เย็นของเขาอีกชุดหนึ่งทำอยู่ตรงนี้เลยซึ่งด้านนี้ยูจะเห็นว่า
อ่า ครับ
มันมีประตูเปิดอีกชุดหนึ่ง
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
เป็นห้อง maid ครับ
เป็นห้องเมด
ห้อง maid คือตรงนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ใส่เตียงได้ใส่ที่นอนติดแอร์เพิ่มได้
ครับ
มันก็จะกลายเป็นส่วนของห้อง maid ไป
ครับ
อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพิ่มสำหรับห้อง maid แล้วอยากจะต่อเติมเป็นครัวแบบนี้คือ ควรจะติดตั้งระบบระบายอากาศหรือพัดลมดูดอากาศให้มันเชื่อมโยงกับส่วนของพื้นที่ข้างนอก
อ๋อให้ flow มันดีขึ้น flow ของอากาศ
ใช่ให้มันมีอากาศเข้าออกของเขาโดยที่เขาไม่ต้องเปิดหน้าต่างตรงนี้มาเชื่อมกับครัว มันก็จะใช้งานได้ดีขึ้น
อืม ครับแล้วก็ตรงนี้ใส่ เครื่องซักผ้าเอาไว้ด้วย
เครื่องซักผ้าใช่เพราะ maid เขาออกมาก็ใช้งานตรงนี้ได้
อืม
เวลา maid เขาออกมาแล้วทำกับข้าวทำอาหารเช้าให้เราเสร็จปุ๊บเราพร้อมจะให้ maid ไปเสิร์ฟแล้วก็เปิดประตู
อืม
maid ก็เอาเข้าไปเสิร์ฟตามเวลาไม่มีการรบกวนกันและกันแค่นั้นง่าย
ครับ อ่าแยกส่วนแยกส่วน
ขึ้นมาชั้นหนึ่งซึ่งตรงนี้ยังไม่ใช่ชั้น2อยู่
ครับ
ตรงนี้จะเป็นชั้นลอย
อ่า
ซึ่งชั้นลอยอ่ะเราจะเห็นว่ามันเชื่อมกันกับส่วนของพื้นที่ข้างล่างเพราะตรงนี้เป็นพื้นที่ double volume
อ่า
อันนี้ก็เขากั้นให้ดูเป็นผนังกระจกกั้นแบบนี้เป็นกระจก temper
ครับ ครับ
ถ้าเรารู้สึกว่ามันเสียวนิดนึงเราก็
ก็ ขยับสูงขึ้นมาหน่อยได้
ขยับขึ้นมาอีกหน่อยหรือถ้าเรารู้สึกว่าอยากจะให้มันปิดเลยเราทำเป็นผนังกระจกปิดข้างบนทั้งหมดเลยก็ได้
อ่า
ชั้นลอยด้านบนตรงนี้เขาทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีอะไรพวกนี้แล้วก็วางโซฟาตัว
อ่า
L มีวิธีกั้นผนัง2แบบ
ครับ
แบบที่1คือกั้นทั้งผนังตรงนี้เลย
ครับ
กับอีกแบบนึงคือกั้นห้องนี้อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะใช้ตรงนี้ทำอะไร
การให้เป็นห้อง เพราะว่าข้างล่างก็คนไปคนมาทานอาหารเลยอันนี้อาจจะเป็นแบบเหมือนห้องดูหนัง
ใช่ ใช่ เหมือนห้องดูหนังแบบ
สบายๆห้องดูซีรีส์เปิดซีรีส์ชิล
พ่อแม่พาแขกมาเด็กๆก็นั่งดูตรงนี้ได้
ๆอ่า
ใช่ไหมโอเค
ซึ่งมันรู้สึกเชื่อมต่อข้างล่างแต่ว่าเชื่อมต่อในบรรยากาศไม่ใช่แบบว่าผมไม่เคยใช้เลยแบบมาขึ้นมาดูบน <laughs> เคยไหม
<laughs> ไม่เราไม่ตะโกนขนาดนั้นเราโทรศัพท์เรียกเอา
<laughs> หิวข้าว อ๋อมันไม่ฟังก์ชันไม่ใช่แบบนี้เหรอ
<laughs> เฮ้ย ใช่แต่ว่าที่นี่มันจะมีห้องแปลกอันหนึ่งอยากให้ยูดู
ครับ
มันคือห้องนี้ห้องนี้พอเปิดประตูออกมาปุ๊บ
ภาพ
เราจะเจอพื้นที่ที่เขาวางคอยร้อน
อ๋อ
ไว้ คือคอยร้อนของที่นี่จะไม่ได้อยู่เกะกะข้างบ้านอะไรนู่นนี่นั่นจะมาอยู่ตรงนี้
อยู่ด้านนอก
เวลาช่าง
เป่าผม
ตากผ้า
<laughs> หัวเปียกตากผ้าเออ
เวลาช่างมาทำงานอ่ะช่างขึ้นมา service ที่ตรงนี้ที่เดียวเขาถึงเรียกว่า
ครับ
service area
อ๋อ
แต่ไอ้ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่มีประโยชน์ใช้งานอย่างอื่นได้หลายอย่างเราจะกั้นผนังกระจกเพิ่มเราจะกั้นเป็นระแนงเพิ่มแล้วก็ปลูกต้นไม้ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆเต็มพื้นที่เลยก็ได้
อืม อ่า ปลูกไม้เลื้อยอะไรยังไงก็ได้
ต้นไม้ที่ you ชอบอ่ะต้นไม้ที่
ต้นมะกรูด
แฉกๆ <laughs>
มาเลย
เราขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น2ซึ่งถ้าเทียบกันจริงมันคือชั้น3แหละ
ครับผม ครับ
ข้างบนเนี่ยชั้น2เนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็นห้องนอนเล็ก2ห้อง
สองฝั่ง
ห้องนึงอยู่ด้านหลัง ห้องนึงอยู่ด้านหน้าอยากดูห้องไหนก่อน
อยากดูด้านหนังก่อน หันมา <laughs> ไม่ใช่ไม่ผมสิอยากดูไม่ใช่พี่
<laughs> เอาดูเลย
เออ
ห้องด้านหลังเนี่ยเขาก็ทำเป็นห้องของเด็กนะวางเตียง5ฟุตไว้
อืม
หัวเตียงก็วางหัวเตียงได้ปลายเตียงติดทีวีได้
ครับ
ด้านข้างตรงนี้ไม่ได้มีระเบียงนะแต่เป็นพื้นที่ที่เปิดออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะวางกระถางต้นไม้อะไรต่างๆเพิ่มเติมสร้างพื้นที่สีเขียวได้
อืม
ทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับตู้เสื้อผ้า
อ่าอันนี้ก็
ตู้เก็บของโต๊ะแต่งตัวแต่งหน้า บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเด็กๆเนี่ยมันต้องมีพื้นที่อย่างนี้อ่ะตู้เสื้อผ้าโต๊ะแต่งตัวแต่งหน้าอะไรให้เขาทำไมวะ จริงๆแล้วเนี่ยเด็กมันก็โตนะอยู่ เฮ้ยมึงไม่ต้องแต่ง ไม่ใช่ จริงแล้วเด็กมันก็ต้องโตใช่ไหมดังนั้นการมีพื้นที่แบบนี้ให้ตั้งแต่ต้นเนี่ยมันทำให้เขาสามารถอยู่ห้องนี้ไปได้ตั้งแต่เด็กจนโต
อ่า
ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำจัดมาเหมือนห้องน้ำผู้ใหญ่ห้องน้ำทั่วไปเลยแหละอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์มีพื้นที่
ครับ
shower box ซึ่ง you ลองเข้าไปดูคือขนาดของพื้นที่ shower box ของเขาอ่ะมันไม่ได้ใหญ่ แต่ตัวใหญ่ๆแบบ you ก็สามารถที่จะใช้งานได้อยู่อาศัยได้จริงจัง
shower box ไม่ต้องใหญ่มาก ผมว่ากำลังดี
ส่วนห้องฝั่งด้านหน้าที่อยู่ตรงข้ามกันอันเนี้ยโห <laughs> ได้กระจกแบบ
โห
ตัว L เข้ามุมเลยแล้วก็แบบมองเห็นวิวด้านนอกด้านหน้าได้ก็ไม่แปลกที่เอาลูกชายมาอยู่ฝั่งนี้ลูกสาวไปอยู่ข้างหลัง
โอ้ เอ้าทำไมล่ะชายหญิงจะอยู่ตรงไหนก็ได้แล้วแต่ <laughs> อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆ
ก็ได้แล้วแต่เราจะจัดส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บข้าวของตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานเพราะว่ามันได้แสงแดดธรรมชาติเต็มที่แต่แม่งร้อน
ใช่ ครับ อืม ติดฟิล์มกรองแสงซะหน่อย
ติดฟิล์มกรองแสงกัน UV
ครับแล้วถ้าอยากได้แสงธรรมชาติเราก็ลอกฟิล์มออก
จะลอกทำไมก็เปิดบ้านสิครับ
<laughs> อ๋อเปิดม่านเออ
ทางด้านนี้ส่วนทางด้านนี้ก็จะวางเตียงปกติ
ครับ
ซึ่งตรงฝั่งเตียงผนังจะเป็นผนังทึบละ
อืม
มันจะจัดง่ายกว่าปลายเตียงติดทีวีแขวนผนัง
มีทะลุไปตรงนู้นอีก
ไม่ใช่ เนี่ยเข้ามาตรงนี้จะมีพื้นที่แบบเบ้าเข้ามาเป็นพื้นที่สำหรับแต่งตัวแต่งหน้าเก็บข้าวของเสื้อผ้าอะไรต่างๆรวมถึงห้องน้ำอยู่ด้านนี้
อ๋อ อืม ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ห้องน้ำเหมือนห้องเมื่อกี้แหละ
เหมือนกันแต่ว่ามีหน้าต่างเพิ่มหน่อย
ใช่หน้าต่างเพิ่มขึ้นมามันก็จะดูสว่างขึ้นแค่นั้นเอง
อืม ครับ
ชั้นบนสุดคือชั้น3นะอยู่แต่เอาจริงๆมันเหมือนเดินบันไดขึ้นมาชั้น4
ครับ จริงผมเหนื่อย
แล้วก็ ห้องอ่ะข้างบนชั้น3เนี่ย เต็มฟลอร์จะเป็นห้อง master bed
อืม
ซึ่งข้างหน้าห้องมันจะมี step ที่เขาวางแจกันอันนี้ไว้แบบนี้อันนี้มันจะเป็นจุดที่เหมาะกับการวางหิ้งพระ
ทำหิ้งพระไว้ไหว้พระมี
ลงแต่
step ขึ้นไป
รูปอากงอาม่าเลย <laughs> วางตรงนี้ได้
<laughs> บรรพบุรุษก็ได้แล้ว
ใช่ส่วนห้องอ่ะก็เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอพื้นที่ห้องที่เขาแบ่งฟังก์ชันการใช้งานกันเป็น2โซน
โอ้ว้าว
โซนทางนี้ก็จะเป็นโซนพื้นที่ห้องนอนโซนทางนู้นจะเป็นพื้นที่ใช้งาน
ครับ ครับ
ตรงนี้มันกว้างเขาก็เลยวางเตียง6ฟุตแล้วก็เอาโซฟา
โซฟา
วางไว้ปลายเตียงได้
อืม
เวลา you จะนั่งดูทีวีอะไรต่างๆนั่งดูตรงนี้ไม่ต้องนอนดู
อืม
มันจะลำบากนิดนึงเวลา you ง่วงนอนอ่ะ
อืม ก็นอนโซฟาไปเลย
ก็ดีแล้วแหละเหมาะกับมึงละ
<laughs> เออ
ส่วนบ้านหลังนี้
ครับ
ห้องนี้มันอยู่ทางด้านหน้าบ้านซึ่งก็ได้เป็นกระจกแบบตัว
อืม
L เข้ามุมเหมือนกันแบบนี้
อ่า
ได้แสงธรรมชาติเต็มที่ตรงนี้เขาก็เลยเว้นสเปซไว้สำหรับทำเป็นพื้นที่ทำงานอยู่
ครับ
เวลา you คิดอะไรออกอย่างเวลา you ทำงานให้ลูกค้าใช่ไหม you คิดงานตลอดเวลาอยู่แล้วกลางคืนนึกงานออกเด้งขึ้นมาปุ๊บหมุนตัว2ทีปุ๊บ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 มานั่งตรงนี้
อ่า พี่หมุนตัวแบบนั้นเลยเหรอ
จดพิมพ์
<laughs> พี่ลุกธรรมดาก็ได้
เปิดคอมจดพิมพ์เฮ้ยกูนึกออกแล้วมีไอเดียก็ทำได้เลย
ทันทีทำได้ทันที
ทำได้ทันทีแล้วก็ส่งงานทำนู่นทำนี่ได้ส่วนอีกฟากหนึ่งโซนหนึ่งทางด้านนู้นจะเป็นส่วนอีกทำออกมาเป็นที่เก็บเสื้อผ้า
อืม อืม โอ้โห
มีโต๊ะแต่งตัวแต่งหน้าที่เก็บเสื้อผ้าเยอะ
เยอะมาก
เพราะมันเป็นห้องห้องหนึ่งเลยเอาจริงอ่ะ
อ๋อ
recommend มากๆให้ you ทำประตูบานสไลด์กั้น
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ตรงนี้จะได้ติดแอร์ได้ชุด
อ๋อ
เวลา you เก็บเครื่องหนังเก็บนู่นเก็บนี่แล้วเราเปิดแอร์ตั้งอุณหภูมิห้องนี้มันจะรักษาอุณหภูมิไว้ตลอดเวลาส่วนตรงนี้จะเป็น
อืม
pocket garden เล็กๆอันนี้
โอ้โห อ๋อนี่ก่อนเนาะโอ้โหอันนี้เห็นแล้วแบบว้าวเลย
เป็น pocket garden เล็กๆสำหรับให้เราแบบปลูกต้นไม้วางกระถางต้นไม้ใหญ่ๆสักอันนึงส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำเขาให้มาใหญ่เลยอยู่
ครับ ว้าวซ่าอันนี้ห้องน้ำว้าวซ่าอืม
คือเดินเข้ามาปุ๊บเราเจออ่างล้างหน้า His and Her นะอันนี้เขาจะได้มาเป็นของ Kohler
ครับ
แล้วก็จะมีพื้นที่เก็บของข้างใต้อ่างพรึดเยอะแยะเก็บพวก supply ทิชชู่ของใช้อะไรต่างๆพื้นที่วางของด้านนี้ก็เยอะแสดงให้เห็นว่าตรงนี้เป็นของแฟนเราเอาไว้เก็บข้าวของเยอะของมึงอ่ะอยู่แค่นี้
อืม ครับ <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้ว
แล้วก็ตรงนี้ก็จะวางอ่างอาบน้ำได้
อืม
นอนแช่น้ำกันจริงอ่างขนาดนี้นอนแช่2คนได้ยกเว้นมึง
ครับ <laughs> มันแน่น
แช่ได้คนเดียว แล้วก็แยกฟังก์ชันการใช้งานที่เป็นห้องแบบสำหรับนั่งทำธุระส่วนตัวแล้วก็พื้นที่ห้องอาบน้ำตรงนี้ห้องอาบน้ำนี้ออกแบบมาให้อาบ2คนได้บ้านลักษณะแบบนี้พอเราแบ่งห้องข้างบนบางคนอาจจะรู้สึกว่าห้อง master bedroom ไม่เห็นจะต้องทำใหญ่เลยคุณลองใช้ชีวิตคู่แล้วไม่มีพื้นที่ปลีกวิเวกของตัวเอง บางทีมันก็อึดอัดนะ
อืม
อันนี้แบบเขามีพื้นที่แบบปิดไม่เจอกันบ้านคนนู้นมาใช้ตรงนี้ใช้นู้น
อืม อ่า
มันก็ทำให้คลายความอึดอัดไปได้บ้างคุณจะเปิดก็ได้คุณจะปิดก็ได้อันนี้แล้วแต่
แต่ในความเป็นจริงเราสามารถแบ่งห้องนี้ให้เป็นสองห้องได้ไหมพี่โอแล้วแต่คนแบบมาดูแล้วฟังก์ชันเปลี่ยน
ก็ยังได้ ก็ยังได้เพราะว่าเอาจริงอ่ะ
ใช่ไหม
เราไม่จำเป็นต้องจัดบ้านเหมือนบ้านตัวอย่างไว้อยู่เราจะจัดบ้านเนี่ยทุกอย่างเราจัดตามใจเราตามวิธีการใช้งานของเราอย่างอยู่ตอนนี้ยังไม่มีลูกแล้วคิดว่าอาจจะมีลูกแค่คนเดียว
อืม ครับ ครับ ครับ
ห้องนอนล่างไม่จำเป็นต้องมี2ห้อง
อาจจะห้องเดียวก็ได้
อาจจะมีห้องเดียวอีกห้องนึงเราก็ทำเป็นห้องทำงานหรือทำเป็น
อ่า อ่า
caveman
อ่า
caveman ของ you เองเช่นเวลา you จะมีเพื่อนมาเล่นบอร์ดเกมทำนู่นทำนี่มึงไปอยู่ห้องนั้น
เออ หรือจะเป็นคุณพ่อคุณแม่
เวลาเขามาเขาจะได้มีที่นอนมีอะไรต่างๆก็นอนใกล้หลานด้วย
มาอยู่ด้วย อืม อืม
ก็อยู่ชั้น2ไป
แต่ไอเดียบนนี้คือแบบเป็นแบบอยู่กันแบบเต็มเต็มพื้นที่
ของเจ้าของบ้าน dedicate ให้เจ้าของบ้านที่จะได้ใช้
ครับ
space ได้เต็มที่
ซึ่งเจ๋งมาก
โครงการนี้อยู่
ครับ
มันถือว่าเป็นโครงการแรนะที่พี่พาอยู่มาดูเพราะว่า เอาจริงที่ดินแปลงนี้มันเหมาะกับการเอาไปทำคอนโดมากกว่า มันอยู่ในเมืองสักขนาดเนี้ย
ทำเลด้วยนะครับ
ใช่อย่างบ้านที่อยู่ในซอยใกล้ๆโครงการเนี่ย
ครับ
ราคาเริ่มต้นกันไป100 กว่าล้าน
โอ้โห
เพราะว่าราคาที่ดินมันแพงมาก
ครับ
แต่พอโครงการเนี้ยเขาเอามาทำเป็นบ้าน Pool Villa
อืม
แค่87หลัง มันก็เลย private
อืม
แล้วก็เป็นของหายากที่เราไม่ค่อยจะเจอในตอนนี้
ครับ
แต่บ้านทุกหลังบ้านทุกโครงการมันจะมีทั้งจุดดีจุดด้อยอยู่ จุดดีที่เป็นจุดเด่นของที่นี่มากๆ นอกจากเรื่องของทำเลแล้วนะ คือการออกแบบ flow การใช้งาน
ครับ
ถึงมันจะเป็นบ้านแนวตั้ง แต่มันก็จะมีลิฟต์มาช่วย
อ่า
แล้วก็มี flow การใช้งานให้เราสามารถใช้งานได้ลื่นไหลอ่ะ
อืม
คือรู้สึกเหมือนกับว่าพื้นที่ตรงนี้มันควรจะเป็นอันนี้ มันก็เป็นแบบนี้
อืม
กับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อด้อยของเขาอ่ะก็คือเขาไม่มีห้องนอนชั้นล่าง เวลาใช้งานสมมติว่าเรามีผู้สูงอายุอยู่ด้วย คือต้องพึ่งพาลิฟต์อย่างเดียว ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบแนวนี้
อ่า
เป็นไงบ้างครับ you
โอ้โหแจ่มมากบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยอยู่ในงบอยู่ในสิ่งที่ต้องการทั้งหมดเลยแต่ติดอยู่เรื่องนึงครับ
เรื่องอะไรครับ
ทำเลครับพี่
ทำไมครับ
ออฟฟิศผมอยู่สามย่านไม่ใช่แถวนี้ครับพี่
เอาแล้วทำไมคุณไม่บอกผม
แล้วคุณถามผมก่อนมาไหมเล่าโอ้
โอ้ ย
ย